สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำเดือนเมษายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ
เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าในเดือนเมษายนปี 2568 นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคและความสุขเข้ามามากขึ้นอะไรหลายๆอย่างในชีวิตก็จะมีความลงตัวที่มากขึ้นทำอะไรก็ตามก็จะมีแนวโน้มได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีแนวโน้มจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ธุระในเดือนนี้ก็จะเยอะมากกว่าปกติมักจะมีเรื่องจุกๆจิกๆเข้ามามากและมีแนวโน้มจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องบุตรบริวารหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีกรกฎนะครับอย่างไรก็ตามให้คนลัคนาราศีกรกฎระวังเรื่องของการทำข้อตกลงสัญญากับผู้อื่นให้ดีๆเพราะจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ง่ายระวังจะเป็นปัญหาตกลงกันไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่างานจะเข้าตัวค่อนข้างเยอะในเดือนนี้แต่งานที่เข้ามานั้นมักจะเป็นงานจุกๆจิกๆที่ไม่ค่อยมีความสำคัญอะไรมากนักจะเป็นงานประเภทเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพนะครับจึงอาจจะทำให้คนลัคนาราศีกรกฎรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลงานหรือมีความก้าวหน้าทางการงานมากนักอย่างไรก็ตามหากคนลัคนาราศีกรกฎตั้งใจจริงๆทุกๆอย่างก็จะสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ด้วยดีเองนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นช่วงของวันที่1ถึงวันที่13เมษายนถือว่ามีแนวโน้มจะเป็นไปได้ด้วยดีและจะมีแนวโน้มจะมีโชคใหญ่ทางการเงินเข้ามานับว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ดีที่ไม่ควรจะปล่อยผ่านไปส่วนช่วงของวันที่14ถึงวันที่30เมษายนการเงินก็จะมีความโดดเด่นสูงเป็นพิเศษยิ่งขยันก็ยิ่งได้รับโชคทางการเงินเข้ามามากเรียกได้ว่าการเงินค่อนข้างดีตลอดทั้งเดือนให้คนลัคนาราศีกรกฎตักตวงโอกาสนี้ให้เต็มที่นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีจะมีความสุขเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวที่มากขึ้นและคนในบ้านคนในครอบครัวก็จะให้โชคและให้ความสนับสนุนคนลัคนาราศีกรกฎในเรื่องต่างๆได้ค่อนข้างดีอย่างไรก็ตามควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเอาไว้อยู่บ้างหรือระวังเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวภายในบ้านเกิดความเสียหายต้องมีการซ่อมแซมเปลี่ยนใหม่เป็นต้นนะครับสำหรับเรื่องของความรักนั้นถือว่ายังไม่ค่อยที่จะดีมากนักความรักจะไม่ค่อยมั่นคงความรักมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือคนรักมีอาการเจ็บป่วยหรือต้องมีการเดินทางไกลทำให้ความรักไม่ราบรื่นมีการห่างเหินกันคนลัคนาราศีกรกฎจะต้องอาศัยสติที่มั่นคงจึงจะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีสำหรับคนโสดถือว่าไม่ค่อยที่จะดีมากนักความรักในช่วงนี้จะเอาแน่เอานอนได้ยากถ้าพบรักก็มักจะเป็นความรักเพียงชั่วครั้งชั่วคราวหาความมั่นคงได้ยากในบางกรณีคนที่เข้ามา อาจจะเป็นคนต่างถิ่นคนต่างชาติได้ แนะนำให้คนลัคนาราศีกรกฎรอจังหวะที่ดีกว่าในช่วงถัดๆไป น่าจะเจอความรักที่มีความมั่นคงมากกว่านะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำเดือนเมษายนปี 2568 นะครับที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงมากขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ